ถั่วพูปลูกไม่ง่ายเลย เดี๋ยววันนี้เราจะให้ดูต้นถั่วพูที่เราปลูกไว้เนี่ยนะ ขึ้นค้างแล้ว แต่มีคำว่าแต่เนาะ อย่างเนี่ยต้นเนี้ยน้องก็ตุยไปแล้วเนี่ย คิดว่าน่าจะ มีปัญหาโคนเน่า โดนฝนเยอะเกินไป อย่างนี้เราก็จะถอนทิ้งเลยนะ เพราะว่าไม่เก็บไว้ เดี๋ยวเราจะ ใช้ เมล็ดพันธุ์ใหม่มาลงเพื่อซ่อมแซม เราเสียดายเพราะเราทำค้างขึ้นมาแล้วนะ นี่อย่างนี้ก็เหมือนกัน เนี่ย ก็คือแบบบางต้นน่ะคือแบบไม่ใช่จะสมบูรณ์แบบทุกต้น เดี๋ยวเราจะ นำ เมล็ดพันธุ์ที่มีอยู่ ก็คือจะมาลง เพื่อปลูกซ่อมแซม และนี่คือเมล็ดพันธุ์ถั่วพูที่เราจะเอามาซ่อมแซม นี่เราก็ซื้อมาเป็นถุงเล็กๆนะ นี่ก็จะได้เม็ดประมาณนี้ แต่ว่า บางครั้งเราหยอดไปประมาณ ซ่อมแซมไปประมาณ 2-3 ต้น 2-3 เม็ดนะ ก็อาจจะขึ้นบ้างไม่ขึ้นบ้าง เดี๋ยวเราก็ไปปลูกกันเลย เราก็จะขุดหลุมไปแบบนี้นะ ขุดหลุมไปแบบนี้ เสร็จแล้วก็จะหยอด เมล็ดลงหลุมไปอย่างนี้เลย แล้วก็กบ ก็คือแบบไม่ได้ทำ กระถางใหม่นะ เราก็จะหยอดไปกระถางนี้เลย หลังจากที่หยอดเมล็ดพันธุ์เพื่อซ่อมแซมต้นที่ หายไปนะ ทุกต้น หลังจากนี้เราก็ต้องเอาน้ำมาลดด้วย วันนี้เราเอาน้ำมาแค่เนี่ย เราก็ลดลงไปนิดนิดนิดนึง ตรงที่บริเวณเรา ใส่เมล็ดพันธุ์ลงไปนะ เพราะว่าปกติวันนี้ก็คือฝนตกเปียกอยู่แล้ว เราก็ไม่ต้องไปสนใจ ลดต้นอื่นนะ ลดตรงต้นที่เราซ่อมแซมเท่านั้นเอง แค่นี้เอง แต่คือจะได้ผลผลิตหรือไม่ได้ผลผลิตก็คือต้องคอยดูกันอีกทีหนึ่ง เขาบอกว่าปลูกผักเนี่ยคือต้องอาศัยประสบการณ์เนาะ เราเองก็เพิ่งปลูกถั่วพูครั้งแรกนะ ไม่แน่ใจว่าเอาจะได้ผลผลิตแค่ไหนเนาะ เอาจริงๆแล้วอ่ะ ต้นถั่วพูนี่คือปลูกไม่ง่ายนะ ตอนเนี้ยคือเราปลูกไป1 2 3 4 5 6 6กระถาง ปลูกชุดแรกก็คือ ขึ้นหมดเลย หลังจากนั้นก็ ตายต้นตายไปหมดเลย ซื้อเมล็ดมาถุงที่2นะ แล้วก็หยอดไปอีกครั้งหนึ่งก็จะคือจะได้ต้นนี้มา เนี่ย แล้วก็จะได้ต้นนี้มา ส่วนต้นนี้เพิ่งเริ่มติดต้น แต่ว่าที่เราหยอดไปหลักๆเนี่ยคือไม่ติดต้นไม่ขึ้นเลยนะ ไม่รู้ว่าแมลงเนี่ยไปกัดกินเมล็ดที่อยู่ในดิน หรือ เมล็ดพันธุ์ ฝ่อ หรือ เขาเรียกว่าอะไรดี เมล็ดดินไม่เหมาะสม ธรรมชาติไม่เหมาะสมอะไร ก็คือแต่ที่แน่ๆก็คือต้นถั่วพูที่ปลูกเนี่ย เอาจริงก็คือตอนนี้ก็คือถอดใจแล้ว ถ้าปลูกในกระถางน่าจะไม่เหมาะสมแล้วล่ะ ก็เลยถอดใจ ตอนนี้ก็คือต้นที่มีอยู่แล้วอย่างเงี้ย เริ่มเติบโตอย่างเงี้ย เราก็จะเก็บไว้นะ แต่ว่าปลูก เอาใหม่ไปเรื่อยๆก็คือไม่ปลูกนะ เพราะว่าอาจจะไม่เหมาะสมกับการปลูกในกระถางก็ได้ผักชนิดนี้ เนี่ยก็ประมาณนี้เลย ต้นแค่นี้เอง แล้วก็แบบดูเหลืองมาก ทั้งที่มีฝนดีนะ เนี่ย ได้มาแค่นี้เอง เราก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ บ๊ายบาย คลิปหน้าเจอกันใหม่